1 2 3 4 5ได้โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อเหมือนเดิมนะครับนี่ เพิ่มเติมแต่หนุ่มยิ่งขึ้นนะครับนี่จะได้เดินทางไป เยี่ยมนะครับ คุณแม่ ดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับบริษัทดวงบัวคู่นะครับประธานบริษัทดวงบัวคู่นะครับนี่ โยมแม่ไม่สบายนะครับ นี่นะครับนี่ ตกดวงเทวดาเดินจรนะครับก็เลยได้ไป ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเหมือนกับโชเฟอร์นี่นะครับ
เกี่ยวแล้วบ่
1 2 3 4 5มาถึงจุดหมายแล้วเด้อนะครับ
แล้ว
ตันทางมันไหม
บ่
โชเฟอร์หนุ่มใจดีนะครับพอพัดนะครับนำพามาถึงจุดหมายแล้วนะครับนี่
แม่ครับถึงหน้าบ้านแล้วครับครับผมแม่ ครับผม ครับผมแม่
นะครับลุ้นแทบใจขาดเลยนะครับนี่
ช่วยกัน
โดยเฉพาะหลวงพี่แดดนะครับ
ตกวัดบักซา
ยิ่งทำให้สับสน
เดี๋ยวพี่ส่วนรวมแน่เห็นว่ากันแล้วเนาะพี่เดช
1 2 3 4 5ถึงเลยเด้อบ้าน
ขาทางด่วนก็บ่ได้เสียเนาะ
คุณโยมดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับนี่ ลุ้นนะครับ กลัวว่าพ่อพัดจะพาไปเที่ยวที่อื่นก่อนนะครับนี่
ครั้งแรกตาบอกเด้อครั้งแรก
ครั้งแรกที่โยมพ่อพัดพามานะครับ
ครับว่าเขาก็ในกรุงเทพฯสำหรับ
บอกครับจอดบังเก่าครับรุ่นตาครับ
มองเกาครับน้องตาล มองเกาที่น้องตา
ครับครั้งแรกในกรุงเทพฯ
จอดครับ
มันชื่อบุญหลายครับลุงตาครับ
เออ
ครับผมจำ
ถึงแล้วเด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมาถึงบ้านคุณโยมดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับนี่ เด้อนะครับ คุณโยมผ่าตัดเข่านะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยได้ยินข่าวว่าพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาที่วัดใหม่สันติสุขนะครับอยากให้พระเดชพระคุณหลวงตามาเยี่ยมนะครับ เด้อนี่นะครับมี <laughs> คนขับรถของคุณโยมนะครับ โยมบุญหลายนะครับนี่ ลุ้นจริงๆนะครับเพราะว่าไม่เคยมา โชเฟอร์นะครับปพัดนะครับปกติก็มาอยู่แต่ว่าคนอื่นเป็นคนขับนะครับ ครั้งนี้ขับมาด้วยตัวเองนะครับ ตาม GPS นะครับ <laughs> มีรูปที่คอยขัดคอนะครับว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับ แต่ก็มาถึงจุดหมายจนได้นะครับนี่ <laughs> ต้องยกความดีให้โชเฟอร์นะครับและก็ GPS ที่นำมานะครับ นี่นะครับนี่ คุณโยมดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับโยมแม่นะครับนี่ ผ่าตัดเข่านะครับ
ก็ใครอยู่
สาธุสาธุ
ค่ะค่ะค่ะดีค่ะดีค่ะยินดี
มาแต่ละเทื่อมีแต่ผู้อื่นขับ มาทางนี้เพิ่นขับเองหลวงตาก็ย้านหลงทางอยู่
ค่ะเก่งเนาะบ่หลงทางค่ะ
GPS พามา
โอ้ค่ะหวัดดี
GPS พามาตัว
ดีเนาะบ่หลง
<laughs> รุ่นว่าสัน สิว่าหอดบ่น้อวัน นะครับโยมแม่พาตัดเข่านะครับเนี่ย เด้อ
ให้พระอาจารย์ไปพักก่อนเนาะโยมค่อยไปเยี่ยมเยียนต่อ
ข้างใดที่ผ่าตัดนิยมแม่ข้างซ้ายหรือขวา
หัว
ยังเจ็บอยู่บ่นี่อุ้ย
โอ้ย
ปาด
นี่นี่นี่
ขออนุญาตเด้ออู้
อุ้ย
ข้างนี้ก็ผ่าให้กันบ่
ค่ะคือกัน
ทั้งสองเลย
ค่ะเดือนหนึงก็20 วัน
โอ
เดือนหนึง้ก็20 วันค่ะ
ต้องนั่งเก้าอี้ตลอดเลยเนาะบัดเนาะ
ค่ะ
โอ้สาธุ
นั่งไม่ก็นั่งรถเข็น
ไม่ก็นั่งรถเข็น ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบ้านของคุณโยมดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับประธานบริษัทดอกบัวคู่นะครับนี่ บ้านสวยมากนะครับนี่ วันนี้เด้อจะได้มาแรมรอนพักอยู่ที่นี่นะครับนี่
เลยค่ะ เดี๋ยว5 โมงโยมค่อยไป
สาธุสาธุบ่เป็น
ขึ้นบันไดยังค่อยได้เดี๋ยวค่อยๆคลานขึ้นไป
1 2 3 4 5โยมแม่นะครับสุนันทาดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับให้ นะครับเจ้าหน้าที่ทางบ้านนะครับมาดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับโยมแม่ผ่าตัดเข่าทั้งสองข้างนะครับ ก็เลยไม่สามารถขึ้นมาบนเรือนรับรองนี้ได้นะครับ เป็นกุฏิรับรองนะครับนี้ บันไดสูง2 ชั้นนู่นนะครับนี่ กับผมอาตมาภาพนี่มาครั้งที่3นะครับครั้งนี้นะครับนี่ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงตามาเป็นครั้งที่4แล้วนะครับ โยมเขาสร้างกุฏินะครับไว้ใน บ้านของคุณโยมนะครับเป็นเรือนรับรองนะครับ มีครูบาอาจารย์ที่แวะเวียนมา เมตตาไมธรรมะแก่คุณโยมหลายครั้งหลายองค์แล้วนะครับนี่ ปกติก็มาอยู่ที่นี่นะครับโยม คุณโยมดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับประธานบริษัทดอกบัวคู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ ผ่าตัดหัวเข่านะครับก็เลยไม่สะดวกนะครับ เย็นนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ทำภารกิจส่วนตัวทุกอย่างแล้วนะครับจะได้พร้อมกับลูกศิษย์ลูกหานะครับลงไป เยี่ยมโยมนะครับ ที่บ้านนี่นะครับเพื่อข้างกันนี่นะครับนี่ บ้านของคุณโยมนะครับเป็นป่านะครับ ป่าไม้เบญจพรรณนะครับ ต้นพยุงก็มีต้นพยอมก็มีนะครับ ต้นไม้ต่างๆในร่มรื่นเลยนะครับบ้าน3 หลัง 4 หลังกับเรือนรับรองนี่นะครับนี่ไว้ต้อนรับ เป็นกุฏิรับรองคณะสงฆ์นะครับครูบาอาจารย์ที่เมตตามาให้ธรรมะนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพรวมๆนะครับ มีต้น สาระนะครับนี่ อันนี้ต้นพยุงนะครับนี่แต่ว่าต้องดึงเชือกไว้นะมันจะเข้ามาในกุฏิรับรองนะครับ ต้นพยุงหลายต้นนะครับนี่ ตรงกันของก็มีนะครับ บ้านร่มรื่นนะครับนี่ วันนี้มาด้วยกันนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา มาศาสนกิจที่นครปฐมนะครับวัดใหม่สันติสุขนะครับ โยมได้ยินข่าวก็เลยบอกว่าเมตตามาเยี่ยมโยมด้วยนะครับเพราะว่า เขานะครับไม่ดีนะครับไปผ่าตัดเขามาทั้งสองข้างนะครับใส่ อะไรเสริมนี่นะครับโยมเขาบอกเมื่อกี้อยู่นะครับ เป็นเหล็กพิเศษนะครับเสริมตรงเขานะครับทั้งสองข้างนะครับ โยมแม่เปิดให้ดูนะครับตรงที่เขานี่ประมาณเกือบ1 คืบนะครับรอยแผลที่ผ่าตัดนะครับ ตรงหัวเข่านะครับ <laughs> นำเอาผลิตภัณฑ์ของบอกบัวคู่นะครับมาให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้ลองใช้นะครับเนี่ย โยมพ่อพัดนะครับ พามานะครับ ลุ้นสุดหัวใจเลยนะครับเพราะว่าขับรถมาเป็นครั้งแรกนะครับ ปกติก็จะนั่งเบาะที่สองนะครับ ครั้งนี้ขับมาด้วยตัวเองนะครับอาศัย GPS นำทางมานะครับ มาถึงจุดหมายจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวก็จะได้พักแรมอยู่ที่นี่1 คืนนะครับ พระอาจารย์จักริดและก็พระไม้นะครับนี่ มาด้วยกัน4 รูปนะครับเนี่ย5กับโชเฟอร์นะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ